สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกสุผู้สุคนจ้ะพี่น้อง กะสิได้พางัวเข้าคอกเนาะค่ะ เอามาล่ามไว้ค่ะ เข้าคอกกินหญ้าเนาะค่ะ นี่เที่ยงแล้ว ล่ามไว้เนาะค่ะ แก้เชือกก่อน จ้ะ ปล่อยกินหญ้า มื้อนี้แดดแจ่มแจ่มพี่น้อง เป็นฝนตกแฮง สามเขาก็บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง ว่าสิเฮ็ดให้มื้อนี้ให้มันแล้ว มันสิแล้วบ่มื้อนี้ ฮ้อนคักโพดพี่น้อง จับกล้องเด้อค่ะ ทุลักทุเลจักหน่อย ขากล้องบ่ได้เอามานำ อยู่ทางรถ พามาย่างเนาะค่ะ มาย่างมากินหญ้า ไปลูกไป ไป ไปกินน้ำลูกคอกลูกไป ไปเซามีแฮงเด้อลูกเด้อ แดด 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 ไป ไป ไปลูกไป โอ้ย อีหล่าแม่ ไปลูกไป กำลังอ้วนจ้า ผลนะ โอ้ย ย่างมาหาแม่ หนูชื่อชบาแก้วจ้า โอ้โห พี่น้องเอ้ย เดียกกะกัดลูกข่อยหลาย มาลูกมา ไป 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 มา มา ไป ไปบ้านไปกินหญ้าเด้อ ไปกินหญ้าอยู่คอก ผู้ไหนแมงวัน เดียกกะกัดหลาย แดดฮ้อนคักเบิ่งแหน่ แจ่มเลยจ้ะ แจ่มมากเลย ไปลูกไป ไป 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 สิหมอกไป ไปอยู่คอกก็มีแม่ไปแม่ตัดไปให้แล้วมื้อเช้าไป ไปไปลูกไป เสียกเขาเล็บไปไป ตกขา ไปลูกไป เมษาไปไป ไปมีนาลูกไป เร็วเร็วเร็วไปคอกไปคอกฮะ ไปไป โอ้ยเห็นมันยัน ไปไป กินน้ำอยู่ข้างถนน ป้าดพี่น้องเอ้ยแดดคักแฮะแฮะ วกเข้าไป กินน้ำ น้ำไหลเข้าไปฝายเนาะค่ะนี่ ปล่อยมากินน้ำก็สิไล่เข้าคอกไปนอนเว้นละจ้ะ ไปลูกไปไป ไปลูกไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไป คอกคอกคอกไปไป นี่ละจ้ะ ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย งัวกินน้ำเนาะค่ะ กะยายแสงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ